คือถ้าเราฟังตั้งแต่ โอวาทของท่านเราไม่ได้ปฏิบัติตาม เราก็ไม่เห็นผลเพราะโอวาทสอนนี่ เพื่อเพื่อให้ปฏิบัติตามและเพื่อผล จากการปฏิบัติตามนั้นจะปรากฏเช่นไรนั่น เราไปอยู่ใน ร่มไม้ในป่าในเขาเช่นลูกขมูล ลูกขมูลมีหลายประเภท ผู้ออกบำเพ็ญลูกขมูลร่มไม้ จะได้สัมผัสสัมพันธ์กับการอยู่ ในป่าในเขาในที่ต่างๆซึ่งเป็นป่าเป็นเขาร่มไม้ ที่ไหนเนี่ย จะความสัมผัสสัมพันธ์ของจิตของกายมันจะต่างกันมากทีเดียว ถ้าอยู่รุกขมูลร่มไม้ธรรมดาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นเป็นขั้นๆนะ รุกขมูลร่มไม้ในป่าในเขาจริงๆ เต็มไปด้วยสัตว์ด้วยเนื้อเสือร้าย ประเภทต่างๆมีได้ทั้งกลางวันกลางคืนนั่นเป็นประเภทหนึ่ง เป็นการเตือนจิตใจไม่ให้พลั้งเผลอ ในทางความภาคความเพียรหลักยืนพื้น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญก็คือสติ เวลาไปอยู่ในสถานที่สำคัญสำคัญจำเป็นจริงๆแล้วนะสติกับจิตจะปราศจากกันไม่ได้เลย สติกับจิตจะจับกันติดแนบไปเลยนะ ทีนี้เมื่อสติติดแนบกับจิตจิตก็ไม่สามารถที่จะคิดออกไปหาเรื่องหาราว หาฟืนหาไฟหาภัยมาเผาตัวเอง เพราะความคิดนี้เป็นภัย หมายนั้นหมายนี้ ยิ่งกลัวผีคิดเรื่องแต่เรื่องผีทั้งนั้นนะ กลัวอะไรคิดแต่เรื่องอันนั้นไม่กลัวอะไรก็ไม่ทราบนะคิดเท่าไหร่ยิ่งชอบกลัวเท่าไหร่ยิ่งชอบคิดนะ หัวใจเราของเราเนี่ยมันดื้ออย่างนั้นนะ ว่ากลัวผีคิดแต่ผีนั่นแหละ ไม่ได้คิดอะไรนะ หากว่ากลัวผีว่าคิดแต่ผี ไม่ใช่อยู่ในป่าช้าก็ตาม ก็คิดกลัวแต่ผียิ่งให้ไปอยู่ ในป่าช้าด้วยแล้วนี่โหยตายเลยทีนี้นะ เป็นผีเต็มตัวเป็นไฟทั้งกองเผาไหม้ตัวเองตลอดเวลา นี่แหละความคิดมันเผาไหม้ตัวเอง คือความคิดความปรุงมันหลอกตัวเองท่านว่าสังขาร นี่สังขาร สังสังขารเรียกขันธ์เรียกว่าขันธ์ล้วนๆอย่างนั้นคือขันธ์ของพระอรหันต์ ขันธ์ที่ของคนที่มีกิเลสนี่เป็นเครื่องมือของกิเลสได้ดี เป็นเครื่องใช้คิดปรุงเรื่องอะไรหลอกได้อย่างสะดวกสบาย ไปอยู่ในป่าในเขายิ่งสนุกหลอกเจ้าของ อืมว่าเป็นสถานที่น่ากลัวไม่มีอะไรก็กลัวกลัวลมๆแรงๆ จากความคิดของตัวเองนั่นแหละ นี่พูดถึงเรื่องนักภาวนา เล่าให้ท่านทั้งหลายที่ ยังไม่ได้เข้าในป่าในเขา ไม่ได้สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้จะไม่รู้เหตุดีเหตุ ร้ายผลดีผลชั่วอะไรจากจิตใจดวงนี้เลย ถ้าได้มีการควบคุมกัน ด้วยถือความกลัวเป็นสำคัญ เมื่อความกลัวมีมากสติต้องมีมากติดแนบกับจิตเมื่อ สติติดแนบกับจิตแล้วความคิดความปรุงจะไม่ออกไปหลอกเจ้าของให้เกิดความ สะดุ้งกลัวหรือว่าเสียวต่างๆจิตก็ค่อยสงบลงสงบลง พอสติเป็นสำคัญ พอเผลอสตินี่ความคิดปรุงสังขารเนี่ยสังขารนี่เป็นสังขารสมุทัย สังขารของเป็นเครื่องมือของกิเลส ท่านว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเห็นได้ชัด ในเวลา สังขารที่ปรุงเนี่ยได้แก่ความเผลอสติ สติเป็นมรรคสติเป็นธรรมเครื่องแก้กิเลสสติควบคุมความคิดความปรุงก็ไม่ออกกิเลสก็ไม่เกิด ทีนี้สติเราแน่นเท่าหนามั่นคงเท่าไหร่เอาให้ไปอยู่ในป่าลึกๆนี่ขนาดแรกมันกลัวมากเอาเอากลัวมากก็ให้มากสติกับจิตให้ติดกันตลอดเวลาไม่นานไม่นานนะ แล้วจิตจะจะค่อยสงบตัวสงบตัว จิตเพราะสติเป็น ผู้คุ้มครองรักษาดี จากนั้นจิตก็เข้าสงบได้ที่นี่ขณะก่อนมันกลัวมากนะ เวลาสติเข้าควบคุมจิตใจรักษาภัยให้ใจไม่ให้คิดไปหลอกตัวเองเรื่องนั้นเรื่องนี้มีเรื่องเสือเรื่องผีเป็นต้น จิตก็สงบเข้าไปสงบเข้าไป พอสติดี จากนั้นมาจิตก็สงบแน่วลงไปเลย สิ่งสถานที่นั่นซึ่งเรากลัวแต่ก่อนต่อมาจากนั้นไม่กลัว เพราะจิต ต่างหากเป็นผู้หลอกหลอนให้กลัว พอสติควบคุมจิตให้ดีเรียบร้อยแล้ว จิตก็ไม่คิดไปปรุงออกไปเพื่อผู้หลอกตัวเองจิตก็ไม่กลัว นอกจากจิตไม่กลัวแล้วยังได้รับการอารักขาจากสติด้วยดีก็ยังเข้าสู่ความสงบเย็นใจ เมื่อสงบเต็มที่แล้วอยู่ในสถานที่น่ากลัวมากๆแต่ก่อน แต่ในขณะที่จิตได้รับการอบรมรักษาด้วยดีโดยสติเป็นเครื่องกำกับ แล้วจิตจะมีความสงบเย็นขึ้นไปเกิดความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมาไม่กลัวเลยนั่น สถานที่เคยกลัวกลับไม่กลัวและกล้าหาญชาญชัยขึ้นในเวลานั้นเพราะอำนาจของสติ เป็นเครื่องป้องกันจิตใจได้ดีนี่ นี่นักภาวนาเท่านั้น ถึงจะรู้ได้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราอ่านตั้งแต่ตำรับตำราแต่แบบแต่แผนตำรับตำราท่านไม่กลัวท่านไม่กล้าอืม ท่านไม่มีอะไร แต่ผู้ไปอ่านนั้นที่ตีความหมายเข้ามาได้ยังไงยังไง นั่นเอาความหมายออกมาจากตำรับตำรา ทีนี้เวลา มาปฏิบัติตัวแทนที่จะเอาความหมายอันดีงามอันเป็นธรรม มาปฏิบัติต่อตนเอง กลับกลายเอาความหมายนั้นเป็นโลกเป็นกิเลสไปเสีย เรียนมากเรียนน้อยเท่าไหร่ก็ไม่มีความหมายไปสถานที่น่ากลัวกลัว เหมือนคนธรรมดาที่เขาไม่ได้ศึกษาเราเรียนมา ไปเช่นความได้สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดความหวั่นความไหวของจิตใจก็พอๆกันกับคนที่เขาไม่ได้ศึกษา นี่เพราะศึกษาเรียนเฉยๆไม่ได้ปฏิบัติ แต่เวลาได้ปฏิบัติแล้วต่างกัน ทั้งเรียนทั้งปฏิบัติ ผลอย่างการปฏิบัติทำให้มีความสงบเยือกเย็น จิตใจสง่างาม ผึ่งผายนะ สง่าอยู่ภายในตัวเอง อยู่ในท่ามกลางแห่งอันที่โลกเขาสมมุติว่าเป็นที่ไม่ปลอดภัยเช่นเป็นสถานที่อยู่แห่งสัตว์ร้ายทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้กลัว เพราะธรรมคุ้มครองจิตใจใจเย็นสบายแล้วยิ่งได้ผลอันดีงาม ในสถานที่เช่นนั้นผิดกับสถานที่ทั้งหลายอยู่มากทีเดียวนั่น นี่แหละการบำเพ็ญ ที่ท่านสอนไว้ให้อยู่ในป่า รุกขมูลเสนาสนังถ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนจริงๆจะเห็นผลประจักษ์โดยลำดับลำดาเพราะนี่เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ไม่เคยหลอกลวงโลก ไม่ว่าธรรมบทใดบาทใดขั้นใดภูมิใดของธรรม ที่ทรงแสดงสอนโลกนั่นนะเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำเมื่อเรานำมาปฏิบัติตามนั้นเราจะเห็นผลประจักษ์ใจโดยลำดับลำดาทีเดียว ไอ้ผู้ปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆความอาถรรพ์ชาญชัยจะมีกับผู้นั้น เอาสถานที่ไหนที่น่ากลัวมากยิ่งบุกเข้าไปอยู่ที่นั่น เพื่อจะทดสอบกันระหว่างกิเลสกับธรรมมันจะไปต่อสู้กันในสถานที่เข้าใจว่ากลัวว่ากลัวนั่นแหละ พอธรรมกับจิตและจะสติกับจิตติดแนบกันโดยลำดับอยู่ในสถานที่นั้น แล้วจิตได้รับการคุ้มครองจากสติจิตจะมีความสงบเย็นสงบเย็น ความกลัวอะไรอะไรนี้ไม่มีไม่มีสุดท้ายเกิดความกล้าหาญชาญชัยขึ้นมา ในสถานที่ เข้าใจว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่ก่อนนั้นแหละ กลายเป็นสถานที่กล้าหาญชาญชัยขึ้นมาภายในจิตใจ เพราะใจ ได้รับการคุ้มครองรักษาด้วยสตินี่ นี่เป็นขั้นที่กลัวอย่างหนึ่งนะ การพิจารณากรรมฐานนี้มีหลายขั้นหลายภูมิ ผู้ที่ไม่พิจารณาอ่านธรรมดาตามตำรับตำราท่านพูดไปกลางๆ ท่านไม่แยกแยะส่วนผู้ปฏิบัตินี้หากเป็นของสำคัญที่จะ แยกแต่แยก ในแง่ต่างๆของธรรมทั้งหลายออกมาปฏิบัติเพื่อประโยชน์สำหรับตนเอง ได้โดยลำดับ อย่างที่ว่านี่แยกออกไปแยกออกไป ในเบื้องต้นก็ว่าน่ากลัวน่ากลัว อะไรก็น่ากลัวน่ากลัวไปหมด เห็นเสือก็เสือทั้งตัว น่ากลัวไปหมดเพราะเราเป็นคนทั้งคน เห็นเสือก็เป็นเสือทั้งตัววาดภาพออกไปถึงเสือก็เป็นภาพเสือทั้งตัวกลัวทั้งตัวคนเรา นี่เวลาพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไป แยกธาตุแยกขันธ์เจ้าของ ว่าเป็นคนมันเป็นยังไง อะไรเป็นคน แยกออกไปตามเนื้อตามหนังเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ แล้วเข้าไปอวัยวะภายในมีเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่า น่ากลัวน่ากล้าน่ารักน่าชังที่ตรงไหนมองแล้วไม่เห็น มีตั้งแต่ธาตุประเภทต่างๆซึ่งเขาอยู่ตามความจริงของเขา นี่เรารู้ตามเป็นจริงก็ถอนออกมา สู่จิตที่เป็นความจริงแล้วจิตก็ผ่านไปไม่กลัว ในขั้นพิจารณาเรื่องกลัวเรื่องกล้ามันอยู่กับขั้นอสุภะอสุภังอืมว่าสวยว่างามว่าไม่สวยไม่งามว่าน่ากล้าน่ากลัวน่ารักน่าชัง มันอยู่ในขั้นนี้ของผู้ปฏิบัติธรรม ทีนี้การปฏิบัติเมื่อผ่านขั้นร่างกายนี้ไปหมดแล้วเนี่ย สุภะก็ไม่ปรากฏอสุภะอสุภังไม่มีความ มาที่ว่าน่ากล้าน่ากลัวในเรื่องร่างกายก็หมดไป ทีนี้พอเกิดขึ้นมาก็กลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นมาเกิดกับดับพร้อมดับพร้อม ในเรื่องอสุภะอสุภังผ่านไปเลย ผ่านไปเลยสุดท้ายร่างกายก็ไม่มี โลกนี้กลายเป็นโลกว่างไปหมด จากการพิจารณาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกคือร่างกายเป็นพื้นฐานแห่งการพิจารณา เมื่อพิจารณานี่ชำนิชำนาญเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่มีเขามีเรามีหญิงมีชายมีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟทั้งเขาทั้งเราเสมอกันหมดแล้วจะไปคล้องแวะกับอะไร มันก็เดินไปตามสายกลาง ไม่คล้องแวะกับอะไร อย่างนั้นก็เข้าสู่นามธรรมพิจารณาร่างกายจนกระทั่งหมด คำว่าหมดนี่เป็นยังไง ร่างกายนี้ที่เรายังแยกอสุภะอสุภังเลยอยู่ในขั้นนี้ พอผ่านจากนี้แล้วอสุภะอสุภังจะไม่มีเกิดขึ้นมาพับดับพร้อมดับพร้อมเราจะพิจารณาว่าเป็นของสวยงามไม่สวยงามไม่ทัน เพราะอารมณ์ของจิตอันนี้เกิดรวดเร็วเกิดกับดับพร้อมดับพร้อมที่นี่เรื่องอสุภะอสุภังความสวยงามไม่สวยงามผ่านไปไม่มี เข้าถึงจิตแล้วกลายเป็นจิตอวกาศไปเลยทีนี้มองดูอะไรมันก็เป็นอวกาศเหมือนฟ้าแลบฟ้าแลบปรากฏรูปนามใดก็ตามมันก็เป็นเหมือนฟ้าแลบเราจะแยกเป็นของสวยของงามไม่สวยไม่งามไม่ทันนั่น จิตขั้นของจิตที่พิจารณาไปแล้วเป็นอย่างนี้นักปฏิบัติเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ผู้พิจารณา อย่างเชื่องช้าธรรมดาจะเห็นอย่างละเอียดละออในทางเดินแห่งกรรมฐานเพื่อความพ้นทุกข์มันจะเห็นได้อย่างละเอียดละออจิตขั้นนี้พิจารณาอย่างนี้ขั้นนั้นพิจารณาอย่างนั้น เรื่อยไปจนกระทั่งถึงจิต นี่ไม่มีรูปมีนามแล้วร่างกายของสัตว์ของบุคคลเป็นอวกาศไปหมดว่างไปหมด แล้วเราจะพิจารณาอะไร ว่าเป็นสุภาอสุภาว่าสวยว่างามไม่สวยไม่งามพอตั้งภาพดับไปพร้อมไปพร้อมเอาอะไรมางามอะไรไม่ไม่งาม มันดับไปพร้อมนี่ขั้นของจิต แห่งการพิจารณากรรมฐาน พอจากนี้แล้วก็มีตั้งแต่เป็นแสงเหมือนแสงหิ่งห้อยเหมือนฟ้าแลบแผลบแผลบแผลบเกิดดับเกิดดับเกิดดับจากนั้นก็หมุนเข้าไปหาจิตนั่น เพราะออกจากจิตเวลาจิตยังหยาบอาการเหล่านี้ก็ออกมาส่วนหยาบๆมาว่าเป็นของสวยของงามไม่สวยไม่งามจากนั้นก็อนิจจังทุกขังอนัตตาต่อจากนั้นมีแต่เกิดดับเกิดดับ มันแสดงออกที่จิตดับที่จิตตามเข้าไปหาจิตนั่น นั่นแหละการพิจารณา พอถึงขั้นที่จิตจากจิตกับวิชาอวิชชาก็อยู่ด้วยกัน เมื่อเมื่อหลงเมื่อมีอวิชชานั้นจิตก็หลงจิตหลงตัวเองและหลงสิ่งอื่น ไม่หลงส่วนหยาบก็หลงส่วนละเอียด ปล่อยส่วนหยาบ ส่วนละเอียดยังมันก็พิจารณาตามเข้าไป ตามเข้าไปจนหมด ไม่มีอะไรเป็นกิเลส มาม้วนเสือกันที่จิต เอาอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาคืออะไร เวลาพิจารณาเข้าไปแล้วอวิชชาก็คือนางงามจักรวาล พอเข้าไปถึงจิตดวงนั้นแล้วจะ สง่างามผ่องใสมากทีเดียว น่าอัศจรรย์นี่เรียกว่านางงามจักรวาล เรา สติปัญญาที่ยัง ไม่สามารถจะแก้ตกได้เป็นอย่างดี นี่เวลาพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าหลายครั้งหลายหนสิ่งเหล่านี้ก็พังลงไป อวิชชาปัจจยาสังขาราที่ว่าเป็นนางงามของจิตทำให้โลกหลงไปก็พังไปด้วยกัน ทีนี้ก็ไม่มีอะไรงามในโลกนี้ มันก็ว่างไปหมด ความภายนอกก็ว่าง รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสสัมพันธ์เต็มในโลกนี้ว่างจากจิตหมด แม้ที่สุดอารมณ์ภายในจิตที่ทำความผูกพันแก่ตัวเองเพราะความคิดความปรุงก็ว่างไปหมด ว่างไปหมดว่างไปหมด ที่นี่บริสุทธิ์ที่ตรงไหนล่ะ เมื่อมันปล่อยไปหมดแล้วก็เหลือแต่จิตล้วนๆท่านให้ชื่อว่าจิตบริสุทธิ์ ดัง ท่านสมเด็จพระอรหันต์นั่น คือปล่อยหมดแล้วสิ่งอันนี้ว่างหมดปล่อย ว่างด้วยว่างด้วยปล่อยไปหมดแม้แต่จิตที่ส่วนภายนอกว่างจิตยังไม่ว่างพิจารณาเข้ามาหาจิต จนกระทั่งจิตก็ว่าง อะไรก็ว่างว่างเสมอกันหมดทั้งภายนอกภายในตลอดทั่วถึงนั่นแหละคือจิตที่บริสุทธิ์ ถ้าว่างข้างนอกยังไม่ว่างตัวเอง ก็ยังไม่บริสุทธิ์เช่นเดียวกับเราไปอยู่ในห้อง <coughs> ห้องนี้มันว่างมันโล่งมันว่างห้องนี้ว่าง ใครไปดูไปดูก็ว่าห้องนี้ว่างนี้ว่างยิ่งให้เจ้าของ ที่เขาไปยืนอยู่กลางห้องไปพูดว่าห้องนี้เป็นยังไงห้องนี้ว่างว่าง นี่ถ้า ผู้ละเอียดยิ่งกว่านั้นจะไปเป็นยังไงมันจะว่างไงเจ้าของไปยืนขวางห้องอยู่นั่นน่ะถ้าอยากให้ห้องมันว่างให้ออกมาว่าพอให้ ออกเจ้าของโดดออกมาจากห้องห้องก็ว่างเต็มที่ ติดอย่างอื่นอย่างใด ก็ปล่อยมาปล่อยมาแต่ไม่ติดตัวเองก็เรียกว่าไปยืนขวางห้องนั่น พอถอนตัวเองออกมาตัวเองก็ถอน ตัวก็รู้ตัวเองรู้ภายนอกรู้ภายในทั้งจิตใจก็รู้เท่า ทันไปหมดและเรียกว่าว่างหมด ในห้องนั้นไม่มีอะไรอยู่ในจิตนี่ไม่มีอะไรอยู่ตัวเขาตัวเราเป็นอัตตานุทิฏฐิอะไรเหล่านี้ไม่มี ว่างหมดนี่ละท่านที่ท่านพูดไว้สอนพระโมคคัลลา ว่าสุญญโตโลกังอโวอเวคัสสุ โมคคัลลาชัสดาสโตอัตตานุทิงอูหัจจะเอวมัจจุตโรสิยาเอวังโลกังอเวคันตังมัจจุราชานปัสสติ ตูบอนโมคคัลลา เธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกให้เป็นของศูนย์เปล่าว่างเปล่า ถอนอัตตานุทิฏฐิที่ถือว่าเป็นเขาเป็นเราซึ่งเป็นเหมือนกับก้างขวางคอนี้ออกเสีย จะพึงข้ามพ้นพญามัจจุราชเสียได้ พญามัจจุราชจะตามไม่ทันมองไม่เห็นผู้พิจารณาโลกเป็นของว่างเปล่าอยู่อย่างนี้นี่ พระโมคคัลลาชบรรลุธรรมขึ้นในธรรมบทนี้ล่ะ เป็นพระพระอรหันต์ขึ้นมาทีนี้ใครก็ตามเมื่อปฏิบัติตามโอวาทที่สอนพระโมคคัลลานั้นพระโมคคัลลาก็มีกิเลสสอนกิเลสของพระโมคคัลลา ชำระกิเลสของพระโมคคัลลาเรานำมาชำระตัวของเรา เมื่อถึงที่สุดแล้วก็เป็นโมคคัลลาเหมือนกันหมด บรรดาพระอรหันต์นี่จะเรียกว่าโมคคัลลาเหมือนกันหมดไม่ผิด เพราะเป็น ผู้ว่างเปล่าแล้วจากสิ่งทั้งหลายไม่มีอะไรเข้ามา แผ่วผ่านได้เลยนั่นสุญญโตโลกัง พญามัจจุราชจะตามไม่ทันมองไม่เห็นจะไปเห็นยังไงเมื่อผ่านพ้นจากสมมุติคือความเกิดตายนี้ไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นนั่นนักปฏิบัติท่านสอนพระโมคคัลลา ให้มีสติทุกเมื่อพิจารณาอย่างที่ว่านี้แล้วใครพิจารณาตามผู้ที่ท่านสอนพระโมคคัลลาแล้วผู้นั้นก็เป็นพระโมคคัลลาขึ้นมาได้ทันทีทันใดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาก็คือโมคคัลลาอรหันต์เหมือนกันหมด ไม่มีองค์ใดแตกต่างกันเพราะกิเลสประเภทเดียวกัน ละกิเลสประเภทเดียวกัน กิเลสปิดหูปิดตามืดมิดปิดตาไปหมดจนไม่มีอะไรว่าง มันมืดมิดไปหมดเปิดความมืดนี้ออกให้หมดจะจ้าขึ้นมาแล้วก็เป็นพระโมคคัลลาเหมือนกันไปหมดนั่นนะ นั่นนะการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าเป็นธรรมสดร้อนๆนะแต่พวกเรานี่เป็นธรรมจืดชืด ถ้าอ่านหนหนึ่งสองหนเบื่อไม่อยากอ่าน ฟังหนหนึ่งสองหนไม่อยากฟัง ถ้ากับกิเลสตัณหาลูกกรุงลูกทุ่งฟาดวันยังค่ำคืนยังรุ่งจนจะตายเขาจูงแขนเข้าเข้าโลงผีนะ จะตายตายแล้วยังไม่ยอมให้กูไปเล่นแล้วลิเกละครสักหน่อยลูกหลาน กูเล่นสักหน่อยแล้วกูจะกลับมา เข้าโรงอันนี้มันจนลืมลูกหลานไปจับแขนจูงเข้ามาก็ก็พ่อตายแล้วยายตายแล้วตาตายแล้วทำไมจึงไม่เข้ากูยังเพลินเล่นกับโลกเขาอยู่นั่นเห็นไหมล่ะถ้าเรื่องของโลกมันเพลินขนาดนั้นนะ มันไม่รู้ตัวนะ ตายก็ไม่รู้จักจะตายเมื่อไหร่ไม่สนใจ แต่ทำความชั่วช้าลามกขยันทำไม่นิยมว่าเป็นเพศเป็นวัยใดทำได้ด้วยกันชอบด้วยกันเพราะกิเลสบังคับจิตให้ทำได้ด้วยกันนั่น เมื่อทำเข้าไปชาลาแล้วไม่ว่าหญิงว่าชายเพศใด สะอาดสะอ้านขึ้นมาบริสุทธิ์ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำบริสุทธิ์ของใจจึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเพศนักบวชฆราวาสมีได้ทางนั้นท่านพูดยืนยันไว้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ รู้สมมุติโดยสมบูรณ์แล้วสามารถบรรลุได้ดังที่ท่านแสดงไว้ในตำรา ผู้บรรลุตั้งแต่อายุเจ็ดขวบก็มีท่าน ท่านผู้รู้สมมุติโดยทั่วถึงแล้ว สมมุติก็เป็นเรื่องของกิเลสทั่วถึงก็รู้ธรรมทั่วถึงแก้กันได้นั่นแหละนั่น เรื่องอรรถเรื่องธรรมไปอย่างนั้น ขอให้พากันปฏิบัติธรรมบุญเจ้าเป็นธรรมสดๆร้อนๆนะไม่ใช่ธรรมจืดธรรมจืดอ่านแล้วจืดจางไม่อยากอ่าน ถ้าเป็นเรื่องลูกทุ่งลูกทุ่งจนจะตาย จะเข้าโรงหมดแล้วดึงออกมาเข้ามาเข้าโรงมันยังไม่ยอมมาเข้ามันเพลินนั่น ให้พากันจำนี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะถ้าเป็นเรื่องของโลกมันเพลินตลอดตายก็ยังไม่อยากตาย แต่เรื่องของธรรมมันไม่อยากภาวนานะมันจะพานั่งภาวนาพอจะ จะก้าวเข้าไปสู่ ห้องพระอย่างนี้โอ้ยร้องแงกแงกแงก เหมือนเสียงหมาถูกฝน ไปยังไงพวกเราก็จะมีแต่หมาถูกฝนมาร้องแงกแงกไอ้ไอ้เราถูกทำท่านจูงเข้าไปในห้องพระเสียงร้องแงกแงกมันเสียงใครถ้าไม่เสียงคนขี้เกียจขี้ค้านคือพวกเรานี่จะเป็นเสียงใครไป ถ้าใครอยากขยันหมั่นเพียร ให้ห่างเหินจากเสียงร้องแงกแงกนั่นก็ให้ภาวนาพาให้ภาวนากันบ้างนะเข้าใจไหมลูกหลานทั้งหลายนี่หลวงตาก็ร้องแงกแงกมาพอแล้วแหละจึงเอาเรื่องแงกแงกนี่มาเล่าให้ลูกหลานฟังมันขี้เกียจขี้ค้านไม่อยากภาวนาตีเข้าไปตีเข้าไปความขี้เกียจขี้ค้านคือกิเลสตีกิเลสเข้าไป เมื่อทำบุกเบิกเป็นกุญแจเปิด ประตูธรรมเข้าไปเรื่อยๆมันก็ดูดดื่มดูดื่มสุดท้ายภาวนาไม่หยุดไม่ถอยจนกระทั่งถึงนอนไม่หลับ นี่ถึงขั้นมันจะไปจริงไม่อยู่นะ จิตใจเวลาขี้เกียจขี้ค้านภาวนานี้เหมือนจูงหมาใส่ฝนแต่เวลาได้อัดได้ทำเข้าสู่ใจแล้วที่นี่ไม่ว่าฝนตกฟ้าลงไม่สนใจ กิเลสมันไม่เห็นมองดูฟ้าดูฝนฝนตกแดดออกมันพันหัวใจตลอดเวลาการแก้กิเลสไปหา ดูฟ้าดูฝนฝนตกแดดออกทำไมกันมันจะทันกันหรือก็ซัดกันเข้าไปแล้วนี้กิเลสก็พังได้ฝนตกก็พังได้แดดออกพังได้กิเลสให้พากันเข้าใจเอานะ วันนี้พูดธรรมะภาคปฏิบัติเพราะมีพระท่านมาด้วยเป็นเทศนาว่ากล่าวไปทางว่ากล่าวไปทางด้านธรรมะ ทางลำดับพระให้พระท่านไปปฏิบัติ แล้วจะได้เห็นมรรคผลนิพพานพูดเรื่องมรรคผลนิพพานเหมือนกับว่าอยู่คนละโลกนะปัจจุบันนี้ ธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรมตามไว้ชอบแล้วเหมือนกันหมดทุกการสถานที่เวลาเวลาแต่ผู้มาปฏิบัตินี่มันจืดมันชืดไปโดยลำดับลำดามันจะเข้ากันได้ยังไงกับมรรคผลนิพพานก็มีแต่จะไฟและโลกเผาหัวใจอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ให้พากันจำเอาละพอเท่านี้แหละ อืมเทศต้อนรับบรรดาพระลูกพระหลานให้พากันพิจารณานะเออเทศย่อๆไว้นี่